ตามใจปากห่างไกลโรค เอ็น ซี ดี กับ Watt Chano ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้พี่วัดมีเคล็ดลับการทำน้ำผักปั่นให้อร่อยมาเล่าให้ฟังนะคะ จากประสบการณ์จริงที่กินน้ำผักปั่นมาเป็นระยะเวลานานหลายปีนะคะ รู้สึกได้ว่ามีประโยชน์กับร่างกายมากมาย จึงอยากมาแบ่งปันเคล็ดลับต่างๆ ว่าควรจะนำผักชนิดใดมาผสมกัน ที่จะทำให้รสชาติกลมกล่อมไม่โดดไปอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็ทำให้เราสามารถรับประทานได้ง่ายๆนะคะ อันดับแรกเราจะต้องรู้ถึงรสของผักต่างๆนะคะ อย่างเช่น ขิงจะออกรสเผ็ด กระชายจะมีรสเฝื่อนๆ มีเผ็ดติดปลายลิ้นเล็กน้อย กระเจี๊ยบเป็นผักที่มีความกรอบแต่ไม่มีรสชาติ มีเมือกเหนียว รสจืด มะระมีรสขม บีทรูทมีรสจืดอมหวานเล็กน้อย มะเขือเทศมีรสเปรี้ยวอมหวาน มะม่วงหาวมะนาวโหรสเปรี้ยว มีฝาดและหวานเล็กน้อย สิ่งสำคัญที่จะช่วยให้ผักเหล่านี้มีรสกลมกล่อม คือต้องใช้ความหวานและความเปรี้ยวมาผสมนะคะ ซึ่งในที่นี้เนี่ยพี่วัดจะใช้ความหวานจากกล้วยสุกแล้วก็เปรี้ยวจากเสาวรสนะคะ ความหวานเหล่านี้จะใช้สิ่งอื่นทดแทนก็ได้ค่ะ นอกจากเราจะรู้รสของผักต่างๆแล้ว เราจะต้องรู้จักสีของผักด้วยนะคะ ว่าถ้าเราต้องการให้ออกสีอะไรเนี่ย เราจะใส่ผักชนิดไหนในสัดส่วนเท่าใดนะคะ ไว้คลิปหน้าจะมาเล่าให้ฟังค่ะ